เล่นเกมรับที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเราเสียลูกบอลเราจะคือผู้เล่นเกมรับ แล้วหลักการเล่นเกมรับที่จริงคือ คนแรกที่อยู่ใกล้บอลที่สุด ผู้เล่นคนนั้นจะเป็น first defender หรือ ผู้เล่นเกมรับคนแรก บอลอยู่ตรงไหนของสนามคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคนนั้นคือ ผู้เล่นเกมรับคนแรก ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าผู้เล่นเกมรับคนแรกควรทำอะไรครับ
อ่ะสวัสดีครับ นี่ที่บอกไปเมื่อกี้ว่า เอ่อ ผู้เล่นเกมรับควรทำอะไรและจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าผมไปเห็นในในใน TikTok ใน ในไม่รู้เป็นนักบอลหรือว่าเขาบอกว่า เวลาเข้าบอล วิธีการเข้าบอล อย่าอย่า อย่าเข้าบอลให้ยืนดู ให้ปล่อยให้เขาเล่น ซึ่งแม่งทุย มันเป็นศาสตร์ที่อะไรวะ งงงงงงมากเลย เพราะว่าหลักการของมันนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆและสั้นๆเลยสั้นนะ สั้นเลยเช่น เนี่ยสีน้ำเงินกำลังบุกอยู่ สีน้ำเงินบุก เบอร์สิบไปเอาสมมุตินะ แผนการเล่นไม่เกี่ยวนะ เบอร์สองส่งให้เบอร์สิบปึ้ง คนที่ใกล้บอลที่สุดคือเบอร์สี่นี่คือ first defender ครับ คือผู้เล่นเกมรับคนแรกของสีแดง นี่นี่ประตูสีแดง ปึ๊บทีนี้ถ้าหลักการที่เขาบอกซึ่งแม่ง เอ เอฟ ซี ได้ยินก็คงงงอ่ะ ให้วิ่งเข้ามาโลต่อให้โลมาด้วย เอ้าโลมามาช่วยกันเอ้าโลมา ให้ยืนดูอ่ะให้ยืนดูอ่ะ มันยืนดูได้ยังไงวะ ยืนดูเขาก็จับบอลพลิกเปิด จับบอลกระชากเปิด หลักการของมันก็คือ ทำยังไงก็ได้ First Defender ทำยังไงก็ได้ ให้เขาเล่นบอลยากเมื่อบอลเดินทางอ่าน เบอร์สิบ มาปุ๊บเบอร์สิบอยู่นี้ เบอร์สี่อ่านแล้ว ตรงนี้โล่งปล่อยไป เราคุมใน shape zone ของเราคุมคุมในโซนนี่ในโซน box to box อยู่แล้วนี่นี่ compact พื้นที่นี่ในนี้ในนี้ตรงนี้ half space ตรงนี้เขตโทษอันตราย เราคุมไว้อยู่แล้ว เปิดพื้นที่ข้างนอกไป เพราะว่าถ้าเราออกไป เขาแทงลูกนี้ ผู้เล่นวิ่งออกมานี้ได้ มันเข้าเขตอันตราย อันนี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าทำไมเราต้อง compact ทีนี้ ผมจะมาแก้คำสอนของเอ่ออีกเพจหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ่อให้ยืนดู บอลไปบอกไปแล้วว่าเขาก็เปิดได้อะไรได้นะ ทีนี้ผมจะสอนว่า เบอร์สี่ อ่านเกมครับ บอลอยู่ไหน เขาทำยังไง ซึ่งถ้ามิดฟิลด์หรือกองหลังที่เก่งๆ ในบอลเจ็ดคน อันนี้ small size เจ็ดคนให้ดู ถ้าสิบเอ็ดคน มันก็จะพื้นที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเก่งๆ ต่อให้เขาบอลนี้เขาสามารถเปิดขาซ้ายได้ เบอร์สี่ต้องอ่านเกมครับ เมื่อเปิดบอลเดินทางปุ๊บ ขยับพร้อมกัน ถึงบอลให้เร็วที่สุด ปึ้ง ทำยังไงได้ให้เขาหันหลัง เพื่อหันหลังติด ติดอย่าฟาวอย่าฟาวคลิปห้ามฟาวทีมชาติไทยผมทำลงไปแล้วนะทำเหตุผลทำไมว่าพยายามอย่าฟาวถ้าไม่จำเป็น ปึ้ง เพื่อนต้องมาอัตโนมัติ เพื่อนเขามาอัตโนมัติ เพื่อนเรามาอัตโนมัติอยู่แล้วนี่ ขยับตามกันมา เขาพลิกไม่ได้เขาคืนหลัง กลับ shape เดิม เรากลับ shape เดิม compact compact พื้นที่กลับ shape เดิม เข้าใจไหมครับ เมื่อบอลเดินทางอ่านมันแล้ววิ่งไปพร้อมบอลแต่อย่าพรวดอย่าฟาวอย่าพรวดคืออย่าพยายามแย่งแย่งจนมุทะลุให้เราทิ้งระยะห่างประมาณสองเก้า หนึ่งหรือสองเก้า แต่ถ้าเขาจับบอลแล้วอยู่หันหลังอย่างนี้ ติดเลย ติดเพื่อไม่ให้เขาพลิกบอลเข้ามาเพราะว่าเมื่อเขาหันหลังให้ประตูมันไม่อันตรายครับเขาทำเต็มที่ได้แค่คืนหลังครับ แล้วก็บีบออกข้างตามสไตล์แล้วย่อเข่ากลางแขนสร้าง balance เอ่อพร้อมจะแย่ง ซึ่งมันตรงข้ามกับเอ่ออีกเพจหนึ่งหรือว่าอีกอีก TikTok อันหนึ่งที่เขาบอกว่า ให้ยืนดูอย่าแย่งอย่าแย่งผิดนะครับผิดนะครับอย่าไปเชื่อนะครับอันนั้นไม่ใช่หลักการการเล่น first defense ที่ถูกต้องเข้าบอลไปพยายามแย่งแต่อย่าพรวด เมื่อรู้ว่าแย่งไม่ได้ย่อเข่ากางแขนยืนด้วยปลายเท้าสร้าง balance เขากระชากเราก็สามารถออกตัวไปพร้อมได้ เขาส่ง เราเขาอยู่ในระยะที่ดีพอเขาส่งก็จะอาจติดติดเราได้ เพราะว่าทำยังไงอย่าให้เขาเอาชนะหนึ่งหนึ่งได้ แต่ก็อย่าให้เขาเล่นบอลได้ง่ายเข้ากดดันเขาพยายามแย่ง สังเกตในพรีเมียร์ลีกไทยลีก ทุกคนเข้าไป delay นะครับเขาเข้าไป delay จริง แล้วเขาหาโอกาสในการแย่งเมื่อเราวิ่งมาเร็วพอ วิ่งมาเร็วเข้าด้วยความเร็วสูงบอลเดินทางปึ้งเราเข้าด้วยความเร็วสูงพอปึ๊บเขาจับมันเด้ง เด้งตึง โดนเท้าหรือว่าสนามไม่ดีหรืออะไรเราสามารถตัดบอลออกข้างได้ อย่างแรกที่ต้องคิดเลยคือ วิ่งเข้าบอลให้เร็ว สองดูว่าเขาจับบอลอยู่ไหม มีโอกาสที่จะแย่บอลออกได้ไหมแย่ได้แย่แย่ไม่ได้ delay delay คือทำให้เขาช้าลง พัวพันเขาทำให้เขาช้าลง ไม่ใช่ยืนดูแบบอีกเพจหนึ่งบอกนะครับเข้าไปติดได้ติดเลยแต่ต้องดูด้วยว่าอย่าให้เขา ไม่ใช่วิ่งเข้า แบบพรวดเขาบอลมาปุ๊บวิ่งเข้าช้ามันเรามาเรารู้เรามาช้าแล้วพรวดเขาพลิกออก เออเขาพลิกออกไปนี้ เขาพลิกบอลออกไป พรวดเลยเพื่อนตาย โอเคไหมครับนี่คือ first defense นี่คือผู้เล่นคนแรกที่เล่นเกมรับทุกฝั่งครับทางนี้เหมือนกัน สิบเอ็ดนี้ไปเขาเปิดไปตรงนี้ ตืมหลังต้องมีสมาธิครับเบอร์ห้าอ่านวิ่งเข้าวิ่งเข้าด้วยความเร็วคนกับบอลจะพอๆกันครับเพราะว่าระยะทางมันไกลมันจะปื้มเข้ามา เรามาถึงถ้าเรามาอ่านเกมดีเราจะมาถึงในจังหวะที่ บอลถึงเขาพอดีปึ้ง ถ้า first touch เขาไม่ดีเราสามารถแย่งได้หรือว่าสกัดออกหลังได้ เราต้องทัศนคติของเราต้องอยากแย่งบอลครับอยากได้บอลอยากตัดบอลมาเล่นเพื่อส่งให้เพื่อนทำเกมรุกต่อไม่ใช่นั่งยืนดูแบบอีเพนหนึ่งถ้าเราไม่เข้าบอลก็ยืนดูยืนไม่ต้องเข้าบอลเขาก็จะเอาชนะมันไปได้ครับไม่จริงนะครับถ้าเขา เรายืนดูอย่างเงี้ยเขาจับบอลแบบเขาเล่นง่าย ถ้าเขาเปิดบอลแม่นซวยเลย ถ้าเพื่อนเขามาร่วมเล่น นี่เราให้เราลงไปรับเพื่อนเขามาร่วมเล่นกันสามตัว บล็อกนี้ก็จะมีสามหนึ่ง นี่เต็มที่กับสามสองเขาก็สามารถเข้าไปในแดนอันตรายของเราได้ นี่ทำ one two คือเขาจะได้เล่นบอลได้ง่ายก็ทำ one two ปึ้งขยับปั้งปั้ง เข้า half space เข้าโซนอันตรายเข้าเขตโทษได้ ไม่เอานะครับไม่ยืนดูอย่างเดียวทัศนคติอย่างแรกเลย first defense คือที่บอกไปแล้วว่า อ่านบอล เมื่อบอลเดินทาง เราต้องวิ่งไปพร้อมบอล เข้าไปด้วยความเร็วชะลอดูว่าเขาจับบอลอยู่ไหม ถ้าเขาจับบอลไม่อยู่แย่งแย่งได้แย่งส่งให้เพื่อนทำโต้กลับ transition ถ้าแย่งไม่ได้ อ่านจังหวะถ้าเขาแตะบอลเด้งเขี่ยออกข้างรอเพื่อนลงมาช่วย ทำลายจังหวะเขาทุกอย่างไม่ให้เขาเปิดบอลได้ไม่ให้เขาส่งบอลได้อย่าไปยืนดูแบบที่อีกเพจหนึ่งบอกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันขัดใจเหลือเกินมันผิดหลักการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องที่ พยายามสอนกันมาว่า เกมรับต้องเล่นยังไงเกมรุกต้องเล่นยังไง Principle of attacking Principle of defending ทั้งหลายมันมีหลักการของมันแต่มันไม่ใช่ถูกทั้งหมดหรือผิดทั้งหมดแต่วิธีการที่ อีเพจหนึ่งทำคือยืนดูอย่าเข้าบอลอันนั้นผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผิดไม่อยากได้บอลไม่ต้องเล่นบอลครับเราต้องอยากได้บอลมาครอบครองแต่มันต้องมีวิธีการอย่างที่ผมบอกไปแล้วเข้าบอลให้เร็ว เข้ามาถ้าเขาจับบอลดีอ้าวเราเข้าไป delay ในจังในระยะห่างที่สมควรเพื่อนเข้ามาซ้อนซ้อนซ้อนให้มันถูก เข้า shape มีคนเข้าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม delay support balance ทั้งหลายครบหมดแล้วเขาทำอะไรได้เขาคืนหลัง แต่เขาจับบอลเด้งตึ้งทุกคนเข้า shape หมด เราเคลียร์ออก เราก็ไม่เหนื่อยแต่ถ้าเราเขาจับบอลเด้งเราแย่งได้เราโต้กลับได้ โอเคไหมครับนี่คือ principle ของ first defending หรือผู้เล่นเกมรับคนที่หนึ่ง บอลอยู่ตรงไหนของสนามก็ตาม เนี่ยเบอร์สิบสองกองหน้าถ้าเขาส่งมาตรงนี้ ผู้เล่นเกมรับคนที่หนึ่งคือคนนี้นะครับ แย่งไม่ได้ทำไง delay นี่ delay แย่งได้แย่ง ทัศนคติต้องดีนะครับผมฝากอันนี้ไว้ด้วยไปสอนลูกๆหลานๆเราหรือว่าเอาไปใช้ได้ด้วยเพราะว่านี้มันคือ principle principle ของมันคือถ้าจะถามว่ามันไม่ดีที่สุดทั้งหมดแต่นี่คือหลักการของมันลองไปสังเกตในการเล่นของไทยลีกของ เอ่อเจลีก อะไรทั้งหลายก็จะประมาณนี้เขาจะพยายามแย่งบอลนะครับไม่ใช่ยืนดูนะครับถ้าเกิดยืนดูนั้นคือไม่อยากได้บอลแล้วถ้าไม่อยากได้บอลไม่ต้องเล่นมันหรอกฟุตบอลนะโอเคอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ